สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชม ชวนชมชวนซื้ออีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้รถคัดสภาพสวยๆมาให้เลยนะครับ เรียกว่าหนึ่งในร้อยนานๆจะมีมานะครับสำหรับรุ่นนี้ปีนี้นะครับ กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก Auto นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ ตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นปี สองพันแปด นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูได้ครับน็อตไม่ถอดฝาไม่ขยับเลยครับ ตัวนี้เดิมบางโรงงานมากๆนะครับ ไม่ติดแก๊สครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันโครงสร้าง รับประกันบอดี้ เครื่องยนต์เกียร์แน่นปึกครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำมาอย่างใดครับ ถ้าท่านชอบนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถปี สองพันเจ็ด นะครับ เป็น Altis อึดทนใช้ง่ายใช้คล่องสบายแน่นอนนะครับ ใช้งานไปแล้วโดยประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ กับสภาพภายในต้องเรียกว่าสุดจัดจริงๆครับ ดูแลมาอย่างดี เจ้าของรักมากๆนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ ตัวนี้เครื่องหัวฉีดนะครับ ลองเช็คและชมดูได้ครับ ภายในเบาะหนังใหม่เอี่ยมนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่มีมาบ่อยๆนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ ดูเบาะนะครับ ตึงนวลเนียน ประเด็นคือคำเดียวที่จะมีในรถใหม่คือนวลครับเบาะนวลๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ แจ้งคำเดียวครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ มัดจำได้มัดจำไปเลยครับ ผมการันตีการมัดจำนะครับ ถ้าไม่ถึงบ้านท่านมาเก็บเงินที่คืนที่ผมนะครับ อย่าลืมแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ จะได้ชัดเจนและรู้กันทั้งสองฝ่ายนะครับช่วยตามงานช่วยตามรถได้ครับ ต้องบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เป็น หนึ่งจุดหก ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ สวยเดิมบางภายในงามมากๆ ภายนอกเงาฉ่ำครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ลองเช็คและชมดูได้ครับ บ้านใกล้ดูรถได้เปรียบครับ แต่บ้านไกลก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ท่านชอบท่านโทรกริ้งเดียวครับ จะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยครับสวยแบบนี้ลองเช็คและชมพิจารณานะครับ คำนวณดูได้ครับกับรุ่นนี้ครับด้วยความอึดทน ความคุ้มค่าการใช้ง่าย อึดทนดูแลสบายอะไหล่ไม่แพงนะครับ อะไหล่มีทั้งแท้เทียบเทียมจะเอาเกรดไหนซ่อมได้หมดทุกที่ครับ ช่างถนนข้างทางก็เปิดร้านข้างทางก็ซ่อมให้ได้ครับ รับประกันว่าใช้ง่ายใช้คล่องนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้เลยครับในแฟนคลับของ Altis Club นะครับตัวนี้สวยจริงครับ ดูเบาะดูภายในนะครับ งามๆนะครับ เจ้าของดูแลมาอย่างดี เรียกว่าคันนี้รูปมีเยอะมากๆนะครับ ใครสนใจจริง ท่านดูรูปไปได้ยาวมากครับ แทบจะไม่ต้องไปดูตัวจริงเลยครับ ต้องฝากไว้เลยครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งหารถไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ สำหรับเมื่อวานผมนำเสนอ Altis Taxi เป็นปี สองพันสิบสอง ครับ แต่อันนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมอยากจะฝากไว้เลยครับ หนึ่งจุดหก ออโต้ น้ำมันล้วน กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า สวยเดิมใหม่มากครับ ลองคำนวณดูนะครับ รูปมีเยอะนะครับ ผมอาจจะพูดไม่เยอะแต่ผมจะปล่อยให้สมาชิกเลือกและชมจัดที่ชอบเลือกที่ใช่เอาที่ไหวนะครับ สวยๆแบบนี้นานๆจะมีมาสักทีนะครับ ต้องเรียกว่าใหม่และใหม่มากๆนะครับ ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านเจรจาต่อรองนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ก็ขอส่วนลดไปได้เลยครับ เช็คและชมตรวจสอบดูครับ ว่าคุ้มและถูกใจหรือไม่ กับรถใหม่ๆสวยๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไปดูด้านท้ายได้เลยครับ สำหรับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจเข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ จะพยายามหารถสวยๆนำมาฝากนำมาเสนอนะครับ รถคันไหนสวยที่เป็นพรรคพวกที่ผมนำมาลง ผมกล้าการันตีการจัดส่งนะครับ ท่านรอเช็ครถตรวจสอบทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับสำหรับ Altis ประสบการณ์ผมใช้รุ่นนี้แหละครับ แต่เป็นปี สองพันสอง สองพันสาม นะครับ อึดทนครับ เรียกว่า สมควรอย่างยิ่งต่อการนำไปใช้งานนะครับ เช็คและชมตรวจสอบนะครับ เน้นเลยครับ ให้รีบตัดสินใจโทรเจรจาสอบถามครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ เดิมบางโรงงานเนียนๆครับ มือเดียวป้ายแดง ผมจะปล่อยให้สมาชิกชอบก็ดูรูปไปยาวๆเลยนะครับ คันนี้สวยจริงฝากไว้ครับ ขอบคุณครับ ดูรูปต่อได้เลยครับ